สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับแอนนามิซูป้ายแดงหรือว่าผู้การแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะที่จอดอยู่ทางด้านหลังของแอนนะคะ จะเป็น มิตซูบิชิ Triton ตอนเดียวสี่คูณสี่เป็นตัวออโต้นะคะ ซึ่งเรามี สอง รุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคุณลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมรีวิวของเรากันค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ เราจะนำไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงเรานะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างและเราแต่งอะไรส่งมอบให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ
ไปค่ะ กับ มิตซูบิชิ All New Triton นะคะ ตอนเดียว สี่คูณสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทลายทุกขีดจำกัดนะคะ ปฏิวัติความเชื่อกับสายพันธุ์ใหม่ที่พร้อมที่จะปลุกโสตประสาทสัมผัส ให้ตื่นเต้นเร้าใจกว่าที่เคยแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาด้วยเครื่องยนต์ใหม่นะคะ Mega Flame แชสซีใหม่ค่ะ และดีไซน์ใหม่หมดทุกมิติ ไปดูกันเลยนะคะว่าออปชันมีอะไรบ้างค่ะ เราเริ่มกันด้วยเครื่องยนต์เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขุมพลังใหม่นะคะ แรงเต็มสมรรถนะมั่นใจทุกการขับขี่แน่นอนค่ะ ตอบสนองทันใจกับขุมพลัง Hyper Power นะคะ เครื่องยนต์ Common Rail สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบแปรผัน เจเนเรชันใหม่ล่าสุดที่พัฒนามาใหม่หมดทุกมิติค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ แกร่งกว่ากว้างขึ้นคุ้มค่ากว่าค่ะ พื้นที่กระบะด้านหลังนะคะ บอกเลยค่ะว่ากว้างสามารถบรรทุกตะกร้าเกษตรกรนะคะ ที่เป็นแบบมาตรฐานเลยนะคะ ได้ถึง สิบสาม ใบเลยค่ะ ประหยัดทั้งต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ หน้ายางแล้วก็ขอบยางค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้เหมาะกับการบรรทุกนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เราตกแต่งในส่วนของตัวซุ้มล้อเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ และในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วไม่มีมากับรถนะคะ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ และด้วยที่เขานะคะออกแบบตัว Mega Flame นะคะ โครงสร้างพัฒนาใหม่หมดนะคะ ด้วยแชสซีตัวนี้นะคะ ก็คือจะใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น แต่ว่ามีน้ำหนักเบาลงนะคะทำให้ประสานงานกับช่วงล่างด้วยระบบการสะเทือนนะคะทำให้ยึดเกาะถนนเนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ การขับขี่ก็จะมั่นใจกว่าเดิมนะคะ ปลอดภัยเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ด้วยระบบความปลอดภัยรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อฟรีนะคะ ระบบควบคุมการเลื่อนถลายค่ะ แล้วก็ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ จะทำให้รถไม่เสียสมดุลในการเวลาที่เราบรรทุกหนักหรือถนนลื่นนะคะ ใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยค่ะว่าสามารถหักหลบแบบกระทันหันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ กระบะแบบกว้างเลยนะคะ กว้างกว่ารถในระดับเดียวกันเลยค่ะ สามารถที่จะใส่ตะกร้าแบบมาตรฐานได้จุกๆเลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ สิบสาม ใบ ทำให้เพิ่มมูลค่าในการขนต่อเที่ยวเนี่ย เพิ่มกำไรให้กับคุณลูกค้าได้แน่นอนนะคะ คุณสมบัติเด่นๆเลยนะคะสำหรับเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรดีเซลรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ มีทั้งแมนนวลแล้วก็มีทั้งออโต้ด้วยนะคะ ราคาย้ำอีกทีค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Easy Select four Wheel Drive นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะใช้งานหรือเปลี่ยนเกียร์ได้เลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องจอดรถเลยใช้งานมากๆแล้วก็นอกจากจะมีในส่วนของระบบ เอ บี เอส นะคะ ระบบออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเสริมแรงเบรกค่ะ ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง อ่า ข้างในเนี่ยบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่แอนขายรถมานะคะสำหรับรถตอนเดียวรุ่นนี้นะคะ ถือว่าหรูหราแล้วก็แบบดูออปชันดีมากเลยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าอ่าตัวนี้นะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วย Kevlar เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ พวงมาลัยเนี่ยก็คือแบบออกแบบมาดีไซน์แบบสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าปัดนะคะที่ทำออกมาใหม่เลยค่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะที่เรารีวิววันนี้จะเป็นในส่วนของตัวออโต้นะคะ ซึ่งราคาเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเรามีทั้งหมดสี่สีเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เรานี่เลยค่ะ เรามีเป็นในส่วนของหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone Bluetooth นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay ค่ะ Android Auto Play นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟหน้า ยู เอส บี แบบ Type C นะคะ แฟลชชาร์จให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ และ Type A นะคะ ให้อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ บอกเลยนะคะว่าหน้าจอเนี่ยไม่แพ้รุ่นใดของมิตซูเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็เป็นแบบปรับมือหมุนใช้งานสะดวกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีช่องชาร์จไฟเหมือนที่แอนแจ้งไปนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยค่ะ เขาเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ถ้าเป็นแมนนวลก็หกสปีดเช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ Easy Select four Wheel Drive นะคะ ซึ่งตัวนี้ที่ได้แจ้งไปก็คือสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการส่งกำลังของขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องจอดรถเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะกับทุกสภาพการใช้งานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบนะคะ ทางลื่นค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเส้นทางวิบากค่ะ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้แบบเวลาเราเหงื่อออกเยอะๆก็จะไม่แบบติดเบาะนะคะ แล้วเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยค่ะคุณลูกค้า พวงมาลัยปรับได้นะคะ เบาะเนี่ยสามารถปรับได้เช่นกันค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ ตอนนี้ <laughs> มิตซูเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกุญแจเก็บได้นะคะ แบบพับได้เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะมีให้กับคุณลูกค้านะคะ สองดอกเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะเขาจะมีเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมาก็คืออยู่ตรงเข่าคนขับให้อีกนะคะ มีระบบนะคะความปลอดภัยนะคะที่เพิ่มขึ้นมาให้ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณลูกค้าจ่ายไปแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิว มิตซูบิชิ All New Triton ตอนเดียวตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่น สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นที่แอนได้แจ้งไปแล้วนะคะ สามารถนะคะโทรสอบถามหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ แปดเจ็ดหก สี่เก้าหกแปด ผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนดูแลเองเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะติดตามรีวิวของรุ่นต่างๆ ได้ที่ YouTube Channel นะคะมิตซูอุบลค่ะ มิตซูอุบลดอนกลางนะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ หรือสามารถกดลิงก์เพจนะคะ หรือลูกค้าอยากสอบถามนะคะ ได้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถ add ไลน์มาหาแอนโดยตรงได้เลยนะคะ เรามาคุยกันค่ะติดปัญหาอะไรนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วค่ะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บริษัทมิตซูอุบลราชธานีออโตโมบิลจำกัดอยู่ตรงข้ามตลาดดอนกลางนะคะ คิดถึงรถคิดถึงเรานะคะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ